إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد ألا إن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وعليكم بالجماعة ومن شذ شذ في النار พี่น้องผู้มีเกียรติผู้ศรัทธาที่รักทุกท่านครับ จริงๆแล้ว ถ้าเราจะพูดถึงเรื่อง ต้อนรับรอมฎอนก็น่าจะเป็นสิ่งที่สมควร หรือจะพูดถึงเรื่อง การทำความดีในเดือนชะบาน ก็น่าจะเป็นสิ่งที่ สมควรจะพูดเช่นกัน แต่ถ้าว่า ทั้งสองสิ่งนี้พี่น้องก็คงจะ ได้ยินได้ฟังมานับครั้งไม่ถ้วน และถ้าใครที่ติดตาม บรรดาครูบาอาจารย์ไม่ว่าจะเป็นสำนักไหน นะเราก็จะ ได้รับรู้ได้รับทราบข้อมูล ค่อนข้างจะละเอียดและก็กว้างขวาง เพราะในวันนี้ก็เลยจึงเลือกหัวข้อที่น่าจะมีประโยชน์นะครับ และก็เป็นปรากฏการณ์ที่มันเกิดขึ้นจริง ในสังคมว่าในระดับที่เป็นโต๊ะครูเป็นผู้รู้ หรือแม้แต่กระทั่งที่เป็นคนชาวบ้านตาดำๆก็ตาม นั่นก็คือเรื่องของการยะโสโอหัง นะครับ คำว่าความอวดดีอวดเด่นอวดตัวนะ มันยังมีความหมายครอบคลุมถึงความของคำว่า อวดดีนี่แหละเขาเรียกว่าตะกับบรในภาษาอาหรับ เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่มีลักษณะอย่างนี้ น่าเป็นห่วงครับแล้วก็เป็นสิ่งที่ อันตรายต่อการที่เขาจะเป็นบ่าวที่ดีของอัลลอฮ์ เราลองมาฟังตัวบทหลักการว่าอัลลอฮ์ตะอาลานั้นกล่าวเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าอย่างไร ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดถึงเรื่องนี้ไว้แค่ไหน และเหล่าบรรดา คนในยุคต้นอิสลามที่เราเรียกกันว่าบรรพชนที่ดี เรียกว่าซะลฟุลอุมมะห์หรืออัสซะลฟุศอลิห์ ท่านเหล่านั้นมองเห็นพฤติกรรมเยี่ยงนี้ ว่ามีอันตรายต่อบุคคลอย่างไร ในซูเราะห์อัลอาราฟนะครับอายะห์ที่หนึ่งร้อยสี่สิบหกอัลลอฮ์กล่าวว่าซะอุสริฟุอันอายาตี อัลลซีนะ ยะตะกับบรูนฟิลอัรฎบิฆอยริลฮัก แปลว่าอัลลอฮ์ตะอาลาจะให้คนที่มัน โอหังยะโส ในหน้าแผ่นดินนี้เนี่ย ผินออกไปจากองค์การหรือสัญญาณต่างๆของพระองค์ ในตัฟซีรนะครับก็มีการอธิบายบอกไอ อันนัลมุตะกับบร ยุฮรัมมินฟะฮมิอายาติลลาห์วัลอีมานบิฮา ก็แปลว่าคนที่โอหังคนที่ยะโสคนที่อวดดีอวดตนอวดเก่งอวด สารพัดขี้อวดขี้โม้เนี่ย นะแต่กบฏหมายถึงว่าอะไร มาในทุกรูปแบบหรือมีอยู่หลายรูปแบบ คนพวกนี้เนี่ยประการแรกเลย สิ่งที่เขาจะได้รับในดุนยานี้พี่น้องครับ นั่นก็คือ ตัสรีฟฮุมอันฟะฮมิ อายาติลลาห์ แปลว่าอัลลอฮ์จะหันเหพวกเขาจะผินพวกเขาไป กันออกไปจากการเข้าใจสัญญาณต่างๆของพระองค์หรืออายาตต่างๆของพระองค์ นั่นแปลว่าคนพวกนี้จะจะขาดความเข้าใจจะไม่ได้รับการ โปรดประทานการความเข้าใจในเรื่องที่เป็นหลักการ ประการถัดมาในซูเราะห์อันนะฮ์ อายะห์ที่ยี่สิบสามอัลลอฮ์บอกว่าอินนะฮูลายุฮิบบุ ลายุฮิบบุลมุสตักบิรีน เป็นเหตุเป็นผลที่สอดคล้องกัน อัลลอฮ์ไม่รักไม่รักคนที่โอหังไม่รักคนที่อวดดี นะ อันนี้เป็นเรื่องที่ เรามองแค่นี้ก็จะทราบนะครับว่า เป็นการคาดโทษที่ค่อนข้างจะรุนแรง เราปฏิบัติอามัลอิบาดัตไม่ว่าจะเป็นเดือนบวชหรือเดือนไหนก็แล้วแต่ เราขยันขันแข็งทำการบริจาค เราช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ เราทำดีก็หวังความโปรดปรานจากอัลลอฮ์หวังว่าพระองค์จะทรงรักเรา แต่มีอยู่สิ่งหนึ่งที่เป็นอุปสรรคขวางกั้น กันเราระหว่างความรักของพระองค์กับเราเนี่ย นั่นก็คือความโอหังของเราเองความตะกับบรของเราเอง เพราะนั้นเราจึงไม่พบว่าคนที่มีอีหม่าน นะหรือคนที่มีศรัทธา ที่เข้าใจศาสนาจะมีลักษณะนี้เด็ดขาด เดี๋ยวเราจะไปดูว่าแล้วก็มันมันมันยึดโยงหรือมันเกี่ยวข้องกับพฤติกรรมใดบ้าง พี่น้องครับ ในหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยิ่งสร้างความกระจ่าง สร้างความชัดเจนนะ เรียกว่าท่านนบีมีบทบาทในการอธิบาย โองการต่างๆของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เหมือนอย่างที่พระองค์ทรงตรัสไว้ลิตุบัยยินะลินนัส มานุซิลอิลัยฮิม เพื่อที่เจ้าจะได้เอาสิ่งที่อัลลอฮฺประทานให้แก่เจ้าเนี่ย ไปขยายความไปอธิบายความให้กับผู้คน ท่านนบีกล่าวนะครับโดยบันทึกโดยอิหม่ามมุสลิมบอกว่าลายัดคุลุลญันนะตะ มันกานะฟีกัลบิฮิซัรเราะมินกิบริน ใครที่ในหัวใจของเขามีธุลีหนึ่ง นะของความยโสความโอหัง ความตะกบัร คนเหล่านี้จะไม่ได้เข้าสวรรค์ไอ้คำว่าจะไม่ได้เข้าสวรรค์ มันก็อาจจะมีคำถามว่าอ้าว คนที่มีความตะกับบรอยู่ในหัวใจนิดหน่อยเนี่ยกลายเป็นกาเฟรเลยอย่างนั้นเหรอ ไม่ใช่หรอกครับ แต่เพียงแต่ว่า ไม่ได้เข้าสวรรค์โดยทันที จนกว่าจะไปต้องโทษหรือโดนอาญาบซะก่อน เพราะถ้าตราบใดที่เขาเป็นมุสลิมนบีก็บอกว่า ยะครุจุมินันนาร มันกานะฟีกัลบิฮิซัรเราะมินอีมานเหมือนกันหะดีษใกล้เคียงกัน ได้ออกจากนรกแน่ถ้าใครในหัวใจของเขามีธุลีหนึ่งของอีมาน นั่นแปลว่าถ้าเป็นมุสลิมเป็น แต่ถามว่าในใจมีความโอหังยะโสอวดดี ยกตนข่มท่าน หรืออวดตัวอยู่ตลอดเวลาเนี่ย เป็นไงคนพวกนี้จะยังไม่ได้เข้าสวรรค์โดยทันที فقال رجل إن الرجل يحب أن يكون ثوبه حسنا ونعله حسنة มีคนถามนบีบอกว่า นี่คือความเข้าใจ นะที่ยังไม่ครอบคลุม ที่ยังไม่ชัดเจน ก็เลยตั้งคำถามกับนบีว่าอ้าว ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเป็นคนรัก สวยรักงามหรือรักความสะอาด เราแต่งเนื้อแต่งตัวให้มันดูดีหน่อย ให้มันอะไรสะอาดสะอ้านหน่อย ก็เหมือนกับว่าคนคนหนึ่งประสงค์ที่จะให้เสื้อผ้าอาภรณ์เนี่ย มันสวยงามมันดีแต่ไม่ได้คิดว่าจะไป แสดงความโอหังกับใคร วะนะอะลุฮะซะนะ แล้วก็รองเท้านะครับ ก็ให้มันดูดีหน่อยว่างั้นนบีก็เลยอธิบายบอกว่าเองถ้าจะเข้าใจผิดแล้วแหละ ฟะกาละอินนัลลอฮะญะมีลุน อัลลอฮฺตะอาลานั้น ทรง ไพจิตรสวยงาม ยูฮิบบุลญะมาล อัลลอฮ์ไม่ได้รักความโสโครกหรือรักความอะไร ถอยสถุนอะไรอัลลอฮ์รักความสวยงาม เพราะนั้นจะแต่งตัวให้ดูดีให้ให้สะอาดสะอ้านนะ ท่านทำได้ แต่ที่ว่าเนี่ย ท่านนบีก็อธิบายบอกว่าอัลคิบรุ บัตรุลฮักวะกัมตุนนัส อันว่าไอการยโสโอหังเนี่ยก็คือ ไม่ยอมรับสัจธรรม ถือทิฏฐิถือตัวเองถือ เอ่อ เขาเรียกว่ามีอะไร มีความเป็นตัวเองสูงนะเลยไม่ยอมรับฟังใครเมื่อไม่รับฟังใคร ก็ลามไปถึงการปฏิเสธ ความถูกต้องหรือบางทีรู้ว่าถูกต้องแต่ออกมาจากปากคนคนนี้กูไม่เอา รู้ว่าเนี่ยเป็นของถูกแต่กูก็จะเลี่ยงเพราะว่ามัน เราไม่ถูกใจคนพูด วะกัมตุนเนส อันนี้ก็ไปดูแคลน ดูหมิ่น เหยียดหยามคนอื่น อีกหะดีษหนึ่งบันทึกโดยอิหม่ามติรมิซีพี่น้องครับ ท่านนบีกล่าวบอกยุฮชัรอัลมุตะกับบิรูนยอมัลกิยามะฮ์ อัมซาลซัรฟีซุวริรริจาล ซุวริริจาล วะยักชาฮุมุซล มินคุลมะกาน บอกว่าไอ้คนที่มันอวดดีมันโอหังมันอวดใหญ่อวดโตอวดกล้าอวดเก่งอวดสารพัดเนี่ย ที่เรียกว่ามุตะกับบร ในวันกิยามะฮ์นั้นเนี่ยจะเล็กเท่าผงธุลีนี่แหละแต่มาครบร่างเหมือนมนุษย์นี่แหละ ก็แปลว่าต่ำต้อยกว่าเพื่อนเล็กกว่าเพื่อน แล้วก็ไม่ว่าจะไปอยู่ตรงไหนก็จะอยู่ในสภาพที่ต่ำต้อย นะ ที่ไม่สามารถจะไป เทียบกับใครได้ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการบอกล่วงหน้า ถึงผลของคำว่าตะกับบร พี่น้องครับ มันมีอยู่สิ่งหนึ่งที่คนเราอาจจะไม่รู้ว่ามันคือความตะกับบร แต่จริงๆแล้วนักวิชาการมองลงไปว่ามันคือการอวดดี ตัวอย่างเช่น การตัสกียะห์ตัวเอง ตัสกียะห์ตัวเองแปลว่าอะไรแปลว่าการรับรองตัวเองรับรองยังไง ข้าพเจ้าได้ทำด้วยความบริสุทธิ์ใจทุกอย่าง ข้าพเจ้าเนี่ยทำอันนี้เพื่ออัลลอฮฺตะอาลาพี่น้องครับ จะเป็นความบริสุทธิ์ใจก็ดีจะเป็นเรื่องความอิคลาสก็ดี สิ่งนี้ไม่มีความจำเป็นใดๆที่จะต้องไปโพธนาให้กับมนุษย์ หรือว่าผมเนี่ยทำงานมาผมยืนหยัดต่อสู้นะเผยแพร่สุนนะมายี่สิบปีสามสิบปี ท่านทำความดีนี่ท่านต้องการให้มนุษย์รู้หรือให้ต้องการ ให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลารู้ เพราะนั้นโองการนี้ในช่วงถัดไป ในวรรคถัดไปจึงบอกว่า โทษอัลลอฮ์ก็เลยจึงบอกว่าฟะลาตุซักกุอันฟุซะกุม เพราะงั้นพวกเองทั้งหลายอย่ามารับรองตัวเองเลย ฉะนั้นอะไรก็ตามที่เราพูดในเชิงอะไร อธิบายขยายความ เชิดชูยกย่องตัวเองเนี่ยมันก็คือการตัสกียะห์ตัวเองทั้งนั้น ในตัฟซีรอิบนุกะซีรพูดไว้ชัดนะ ท่านอธิบายไว้ชัดเจนมาก ก็บอกหมายถึงอะไร หมายถึงยัมดะอูนะอันฟุสะฮุม วะยะมุนนูน นะ ยะตออะฮุม ก็คือการที่เราชมตัวเราเองนั่นแหละ และการที่เราทำอะไรก็แล้วแต่มักจะลำเลิกอยู่เสมอๆนับความดีของตัวเองว่าทำกับคนนี้ไปเท่าไหร่ทำสังคมไปเท่าไหร่บริจาคไปเท่าไหร่ ช่วยเหลือคนไปเท่าไหร่คำพูดเหล่านี้พี่น้องครับ ถ้าทำความดีท่านปรารถนาอะไรบุญ ท่านปรารถนาอะไรกุศลท่านปรารถนาอะไรผลตอบแทนจากอัลลอฮ์แล้วเหตุไฉนเล่าท่านต้องเอามาโพธนา ยะมะลูซยารัลลอฮุอามัลกุม ยะมะลูซยารัลลอฮ์วะรอซูลุฮู ทำเถอะ ไม่ต้องไปบ่นไม่ต้องไปโพธนาไม่ต้องโฆษณาไม่ต้องอะไร ประชาสัมพันธ์อัลลอฮ์เห็นเองและถัดมารอซูลก็จะเห็นเองและถัดมา อัลมุมินูนบรรดามุมินทั้งหลายก็จะเห็นเองเพราะนั้นวันนี้พี่น้อง ผมให้มาตรฐานท่านไปเลยว่า ใครจะบริสุทธิ์ใจหรือไม่เราไม่อาจจะทราบได้ แต่เราสามารถมองเห็นได้ว่าใครทำผิดทำถูกบ้าง ฉะนั้นเราเห็นคนที่เป็นครูบาอาจารย์ก็ดี หรือว่าคนที่อะไร อ้างตัวเองว่าอยู่ในแนวทางสลัฟก็ดียืนหยัดอยู่ในแนวซุนนะห์ก็ดี ถ้าตราบใดคนเหล่านี้ยังตัสกิยะห์ตัวเองหมู่คณะของตัวเอง การกระทำพฤติกรรมนับความดีของตัวเอง ท่านบอกได้เลยว่านั่นไม่ถูกต้องแนวทางนี้ผิดทั้งกุรอานทั้งซุนนะห์ทั้งอะไรมันฮัจหรือแนวทางของ Salafiyoon อุมมะห์ จะอ้างยังไงก็แล้วแต่ นั้นความดีใดๆพี่น้องครับ ท่านทำในยามดึกท่านตื่นมาละหมาดตะฮัจญุดจำเป็นไหมที่ท่านต้องไปคว้าไมค์ประกาศที่มัสยิดว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาข้าพเจ้าได้ละหมาดตะฮัจญุดไปเท่าไหร่ สิบเอ็ดรักอะห์ข้าพเจ้าไม่เคยทิ้งเลย ถามว่าท่านท่านเอาไปบอกเพื่อ เพื่ออะไร เพราะนั้นวันนี้การตัสกียะห์ตัวเองเป็นส่วนหนึ่งหรือเป็นกลิ่นไอ อันหนึ่งที่โชยออกมาบอกให้เรารู้ว่าในนั้นน่ะในหัวใจดวงนั้นน่ะ ในเรือนร่างนั้นน่ะมันมีหัวใจที่มุตะกับบร เป็นผู้ที่ยะโสเป็นที่อวด นี่คือสิ่งที่อยากจะย้ำเตือนตัวผมเองและท่านทั้งหลาย มนุษย์เราเนี่ยเวลาทำความดีพี่น้องครับมันก็อดไม่ได้ มันคันปากมันอยากจะบอกมันอยากจะพูดมันอยากจะโชว์ แต่สุดท้ายแล้วเมื่อเราไปบอกกับผู้คน นะ น้ำหน้าอย่างพวกเองเหรอมันต้องฆ่านี่ กลุ่มเองเหรอไม่ใช่แล้วมันต้องกลุ่มข้านี่ เผยแพร่มาโอ้โหเก่าแก่เป็นที่หนึ่ง number one คำว่าซุนนะห์ในประเทศไทยมันต้องกลุ่มข้า มันต้องกลุ่มนี้เท่านั้นข้านี่แหละเป็นคน อย่างนี้พี่น้องครับฟันธงเลยบอก ไอ้นี่ดอลลาร์ล่าตั้งแต่อ้าปากแล้ว ก็หมายความว่าตัวมันเองยังหลงผิดแล้วจะมาช่วยให้ใครไปถูกทางน่ะยาก เพราะคำพูดเหล่านี้ ถ้าคนที่เข้าใจอิสลามอย่างลึกซึ้งคนที่เข้าใจอะไรตัวบทอย่างถ่องแท้แล้วไม่กล้าปริปากนอกจากจะพลาดเผลอเท่านั้นเอง อาจจะเผลอไปเพราะมนุษย์เนี่ยมันอาจจะเผลอกันได้แต่เมื่อรู้รู้ตัวแล้วต้องถอยกลับมา อาซิบันนัสอายุทรักุอายุกุลุอามันนะวะฮุมลายุฟตะนูน มนุษย์คิดอย่างนั้นเหรอคิดเหรอว่าเมื่อพลั้งเมื่อพูดออกไปแล้วเนี่ย เมื่อยืนยันออกไปแล้วเนี่ยเมื่อลั่นวาจาออกไปแล้วเนี่ย พวกเขาจะไม่ถูกสอบ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่อุลามะเขาเป็นกังวลต่อตัวเขาเองมาก คนที่อยู่ในยุคสามร้อยปีเขาถึงพยายาม ที่จะอะไร ลดคำพูดของตัวเองลงมาไม่ อวดดีไม่ยะโสไม่โอหัง ถามว่าทำไม เพราะถ้าเราคุยเด่นคุยดีคุยใหญ่คุยโตวันหนึ่งอัลลอฮ์สอบ ถ้าสอบผ่านมันก็ดีแต่ส่วนใหญ่แล้วยาก จะสอบไม่ผ่าน ถ้าอยู่กับผมต้องยืนหยัด พี่น้องคิดว่าคำพูดนี้แปลว่าอะไร ต้องอะไรต้องยึดถือตามกิตาบุลลอฮ์และสุนนะห์เท่านั้น มันเหมือนจะดีนั่นแหละแต่มันไม่ดีพี่น้องครับ แล้วถามว่าเวลาเราจะปฏิบัติเราจะพูดเราจะสื่อสารกับผู้คน เหมือนฝรั่งเขาเรียกอะไร I do my best แปลว่าพยายามทำในสิ่งที่ ที่ดีที่สุดแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะทำได้ทั้งหมดไม่ได้หมายความว่าเราจะทำถูกทั้งหมดก็ไม่ได้หมายความว่าเราเป็นที่สุดของความดีของความถูกต้องแต่เราเพียงเป็นบ่าวคนหนึ่งที่พยายามจะทำในสิ่งที่ดูที่ที่ดีที่ถูกต้อง ส่วนการที่เราบอกว่าแนวทางสลัฟเป็นแนวทางที่ถูกต้องท่านไม่ผิดนะครับท่านไม่ได้อวดของจริงมีตัวบทหลักการรองรับ แต่การที่เราจะบอกว่าเราได้ปฏิบัติครบถ้วนสมบูรณ์แบบเขาเรียกว่าเป็นไอดอลหรือเป็นมิซาลีละไม่ใช่ เราเป็นเพียงแค่ผู้หนึ่งที่ฝักใฝ่ ในแนวทางที่ถูกต้องและก็ขออัลลอฮฺตะอาลา นำทางเราประคับประคองเรา ให้ไปอยู่ในทางที่ถูกต้องตราบชีวิตจะหาใหม่นั่นคือคนที่เข้าใจ นะสภาพของตัวเองสภาพของอะไรตัวบทหลักการ และเข้าใจเหตุการณ์ในชีวิตจริง พี่น้องครับเรามาดูว่า ผลของความตะกับบรเนี่ยมันคืออะไร อัลฮุรมานมินัลญันนะห์แน่นอนไม่ได้เข้าสวรรค์โดยทันที อย่างที่ได้กล่าวไปแล้วเมื่อหะดีษข้างต้นที่บอกว่าลายะดคุลุลญันนะตะมันกานะฟีกัลบิฮิมิสกาลุ มันกานะฟีกัลบิฮิมิสกาลุซัรเราะติน มินคิบริน มันกานะฟีกัลบิฮิมิสกาละซัรเราะตินมินคิบรินแปลว่าในหัวใจ โทษมิสกาลุซัรเราะตินมินคิบริน จะจะไม่ได้เข้าสวรรค์ถ้าใครในหัวใจของเขามีธุลีหนึ่งของความตะกับบร และที่สำคัญอินนัลลอฮะลายุฮิบบุอัลมุสตักบิรีน ประการที่สองคนคนนี้จะไม่ได้อยู่อยู่ในความรักของอัลลอฮ์เป็นคนคำว่าไม่รักเนี่ยมันแปลว่าเกลียดได้ไหมได้ ก็เป็นคนที่อัลลอฮ์จงเกลียดจงชังว่าอย่างนั้นเถอะ และที่สำคัญอีกประการหนึ่งในอัลกุรอานที่อัลลอฮ์บอกไปแล้ว อัลลอฮ์จะผิน จะหันเหคนที่ยะโสเนี่ยออกไปจากการเข้าใจถึงสัญญาณต่างๆของพระองค์หรือโองการต่างๆของพระองค์นั่นแปลว่าสำหรับคนที่จะกบฏอย่าไปหวังว่าจะเข้าใจศาสนาได้โดยง่ายอย่าหวังว่าจะเข้าใจกุรอานและสุนนะห์ได้โดยง่าย เพราะฉะนั้น พึงระวังนะครับ มีสิ่งที่ อันตรายนะครับ พี่น้องครับความโอหังยังเป็นอุปสรรคขวางกั้น ใหญ่หลวง ต่อการที่จะ มีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์นะอัลลอฮ์นะอัลลอฮ์กล่าวไว้ในซูเราะห์อะไรอัลบะเกเราะห์อายะห์ที่สองร้อยหกบอกว่าวะอิซากีละละฮู วะอิซากีละละฮุตตะกิลลาห์ เมื่ออัลลอฮ์ตะอาลาเมื่อมีการกล่าวแก่เขา พี่น้องฟังให้ดีนะกับใครบางคน อิตตะกิลลาห์ กลัวอัลลอฮ์นะระวังนะ ยำเกรงพระองค์นะ บางทีบางคนพี่น้องครับไม่ใช่ไม่รู้จักอัลลอฮ์ไม่ใช่ไม่รู้จักว่าอันไหนถูกอันไหนผิด แต่ความที่เขามีศักดิ์ศรีเขามีความยะโสเขามีความโอหังอะคอซัตุลอิซซะตุบิลอิซ ไอ้สิ่งไหนอิซซะนี่แปลว่าเกียรติหรือศักดิ์ศรีหรือความ เขาเรียกว่า อวดดี ทรนงตน ฉุดรั้งเขาไว้ เพราะนั้นคือบาปล้วนๆเลยพี่น้องเป็นอุปสรรคขวางกั้นมาก ทุกวันนี้ เราได้สังเกตเห็นบางทีเราพูดไปสอนไป นะ เอากันว่าบางทีคนชาวบ้านเข้าใจกันแทบทั้งหมดแต่โต๊ะครูไม่ยอมเข้าใจ โต๊ะครูยังหลงประเด็นอยู่นั่นแหละ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้ ไม่ธรรมดาสิ่งนี้ก็คืออะไรเป็นอุปสรรคขวางกั้น และในโลกนี้โลกหน้ามีผล เรียกผลลัพธ์ ที่ไม่สวย ซะลาซะตุนลายันซุรุลลอฮ์อิลัยฮิมยอมัลกิยามะห์ มีคนอยู่สามประเภทที่อัลลอฮ์ไม่ไม่ชำเลืองไปมองเลย อัลอากูลิวาลิดัยฮิ อัลอากุ หรืออัลอาเอกอาเอกนี่ ก็คือคนที่อกตัญญู อัลอาก ต่อบิดามารดา วะมุตมินอัลคอมร และคนที่ติดเหล้างอมแงม วันมันนานฟีอาติยะ ฟีอาติยะติฮีแล้วก็คนที่ลำเลิกให้อะไรใครไปแล้วก็มาบ่นอยู่นั่นแหละท่องอยู่นั่นแหละ นะมาลำเลิก ว่าซะลาซะตุนลายะดคุลูนัลญันนะห์ และก็มีคนอีกสามประเภท ที่ไม่มีโอกาสได้เข้าสวรรค์เลยในทันที อัดดายุส สามีที่ไม่หึงภรรยาไม่ห่วงภรรยาปล่อยเมียไปแล้วเถอะคบค้าออกนอกบ้าน นะเดี๋ยวก็แอมเวย์เชิญมั่งเดี๋ยวก็แอมโวยมั่งนะเดี๋ยวก็ไอ้ธุรกิจนั้นมั่ง ไปสัมมนาสามวันเจ็ดวันนอกบ้าน คนเหล่านี้ เหมือนกับว่าฝากอะไรเมียไว้กับเพื่อนฝากเมียไว้กับสังคม ไม่สนใจไม่ใยดีไม่หึงไม่หวงไม่ดูไม่แล วารอจละมินันนิซาแล้วก็ไอ้ผู้หญิงที่ทำตัว เขาเรียกว่าอะไรนะทอมทำตัวเป็นผู้ชาย เดี๋ยวนี้ก็มีสมรสเท่าเทียมใช่ไหม ไม่ออกมาชื่นหน้าตาบานกันก็หวังว่า เราจะไม่ได้ไปอยู่ในท่ามกลาง ไอ้ฟิตนะห์เหล่านั้นและจะไปประสบกับอาซาบที่มาจากเบื้องบนซึ่งอันนี้โทษฐานรุนแรงมากนะครับเหมือนอย่างที่เกิดขึ้นกับกอมุลูตนบีก็คงทราบโทษท่านทั้งหลายก็คงทราบดี ประการถัดไปพี่น้องครับ วัลมุตะกับบร อีกประเภทหนึ่งที่จะไม่ได้เข้าสวรรค์ทันทีก็คือคนที่มีความยโสโอหัง สุดท้ายของสุดท้ายจะฝากบอกกับพี่น้องไว้ว่าคนในยุคต้นอิสลามนั้น เขามี มุมมองหรือมีความคิดเห็นหรือมีความเข้าใจยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้อินนัลอับดะอิซาตะวาดะอะลิลลาห์ ท่านอุมัรอิบนุลค็อฏฏอบบอกว่าถ้าบ่าวเนี่ยถ่อมตนเพื่ออัลลอฮ์ไม่ใช่ถ่อมตนเพื่อดุนยาไม่ได้ถ่อมตนเพราะเกียรติยศไม่ได้ถ่อมตนเพราะหวังลาภยศสรรเสริญแต่ที่ทำไปเนี่ยเพราะบัญญัติของพระองค์สั่งให้เราเป็นเช่นนั้น รอฟะอัลลอฮ์ รอฟะอัลลอฮุฮิกมะตะฮูอัลลอฮ์จะให้ ปัญญาแก่เขาจะให้ความฉลาดแก่เขาจะให้เขาเป็นคนลุ่มลึก วะอิซาตะกับบะรวะอะดะทาวรุ ฮัศฮุลลอฮุอิลัลอัรฎ์ แต่ถ้าเมื่อใดที่เขาตะกับบร วะอะดะทาวรุ ทาวรุนแปลว่าระดับ แล้วก็ ยกตัวเองเกินกว่าที่ตัวเองเป็นเป็นนักเรียนแต่อยากจะเป็นอะไรปราชญ์แต่เป็นคนโง่ก็ยกตัวเองเป็นครู คนเหล่านี้เนี่ยล้วนแล้วแต่อยู่ในความหมายของว่าตะกับบรทั้งสิ้น อัลลอฮ์จะกดให้เขาจมดินก็หมายความว่าใจเขาเรียดินว่างั้น นั้นนี่คือ ท่านอับดุลลอฮ์อิบนุมัสอูดบอกว่า ยะฮละกันนา ยะฮละกุนนัสนะฟีชัยอัยน์ มนุษย์จะวิบัติอยู่สองเรื่อง อัลอาญับหรืออัลอุจุบุวัลยะซุ สิ่งสองประการที่มันจะทำให้คนนั้นวิบัติ ท่านว่าอย่างนั้น อันแรกเรียกว่าอุจุบอันที่สองเรียกว่าอัลยะอัส คำว่าอุจุบหมายถึง ความรู้สึกภาคภูมิใจในตัวเองความภาคภูมิใจจนเกินเหตุจนเกินควร นะ สุดท้ายแล้วเป็นไงยูอัดดีอิลัตตะกับบรจนกระทั่งเป็นผลส่งไปสู่ให้เขาเป็นผู้ที่มีความโอหังเมื่อเข้าข่ายโอหังยะโสอวดดีนะปากกล้า นะทุกเรื่อง ถึงเวลาที่คนคนนั้น จะหายนะแล้ว วะอิลัตตุกยาน เมื่อคนเรารู้สึกตัวเองเหนือชาวบ้านเขาละเมิดชาวบ้านเขาไปทั่ว อัลยะสุก็คือการหมดหวังสิ้นหวังในพระเมตตาของอัลลอฮ์สังเกตคนเราเนี่ยไอ้ที่ว่าไปอะไรนะ เป็นโรคซึมเศร้าเหงาหงอยแล้วสุดท้ายไปฆ่าตัวตายวิบัติไหมวิบัติ คนที่หมดหวังสิ้นหวังไม่คิดอยากจะทำงานไม่คิดอยากจะอะไรประกอบสัมมาอาชีพไม่คิดที่อยากจะไปช่วยเหลือเกื้อกูลพบปะผู้คนสุดท้ายก็หายนะไม่ต่างอะไรจากคนที่ รู้สึกทุกอย่างรู้สึกทรนงตน ข้าในโอ้โหปัญญาโน่นปัญญานี่ปัญญานั่นสอนอยู่โรงเรียนนั่นสอนอยู่มหาวิทยาลัยนี่สุดท้ายคนเหล่านี้แหละถ้าเมื่อเข้าข่ายสู่คำว่าตะกับบรเมื่อไร ก็ถึงขั้นหายนะเมื่อนั้น ส่วนท่านฮัสซันอัลบัศรีพูดไปสวยงามมากเพราะว่าอาจบัลลิบนีอาดัมยะตะกับบร อัลลอฮ์พูดง่ายๆถ้าภาษาเราก็เป็นคำอุทาน มันแปลกเหลือเกินมนุษย์เนี่ยทำไมมันจะไปอวดดีทำไมจะอวดเก่งทำไม อาวะละหุนุตฟะมา มาซาระหรือมัซระ เริ่มแรกเป็นหยดอสุจิที่มันมันน่าขยะแขยง นะมาจากตรงนั้น ไปหยดอยู่ตรงไหนไปเปื้อนตรงไหน นะถ้าว่าเราไปเห็นเข้า มีใครจะแบบ ชื่นชมมั่งรู้สึกขยะแขยง ว่าอาคิรุฮูจีฟะกอซาระ มาซาระกอซาระ ตอนจบ ชีวิตออกจากร่างทิ้งไว้สามวันเป็นไงน่าชื่นใจไหม เหม็นเน่าเฟะหนอนชอนใจน้ำเหลืองโผล่ เริ่มต้น ก็มาจากคนที่ จากสิ่งที่มนุษย์ก็ขยะแขยง แม้กระทั่งเรารู้นั่นแหละมาจากมนุษย์แต่เราก็ไม่รู้สึกดีเท่าไหร่ ไปเจอมันเปื้อนอยู่ตรงไหนรู้สึกดีใจไหมไม่อยากจะเข้าไปจับไม่อยากจะเข้าไปต้องไม่อยากจะเข้าไปทับไม่อยากจะเข้าไปเปื้อน แต่พอมาตายก็กลายเป็นซากศพที่เน่าเหม็นไม่เกินสามวัน และไอ้ตอนยังอยู่ท่านว่าอย่างนี้ ว่าฮุวะบัยนะซาลิกะ แต่ในขณะปัจจุบันเนี่ยหนึ่ง ไอ้ผ่านขั้นตอนอสุจิมาแล้ว และก็ยังไปไม่ถึงในขณะที่จะกลายเป็นศพณทุกวันนี้ฮุวะบัยนะซาลิก แปลว่าเขายังมีชีวิตอยู่เนี่ยแปลว่าอยู่ระหว่าง ระหว่างอะไรสองสิ่งนี้ ยะฮมิลอัลอาซาระ พี่น้องครับ ท่านคิดละเอียดมากท่านบอกไอ้ข้างในเนี่ยลองไปผ่าดูสิ อึทั้งนั้นแหละท่านว่า ก็เดินไปไหนก็แบกอึไปด้วยของเหม็นทั้งนั้นแหละ พอไปไปเดี๋ยวเดี๋ยวไปฉี่แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวไปขี้แล้วเพราะนั้นทำไมต้องยะโสต้องโอหัง ท่านอิหม่ามมาลิกเนี่ยท่านบอกว่าลายะกูนัลอับดอับดุตะกียัน ฮัตตายะกูนะ ลินัฟซิฮิอัชัดอิห์ติการันมินันนัส ท่านบอกคนเนี่ยจะไปถึงขั้นเรียกว่าตะกีคนที่ยำเกรงต่ออัลลอฮ์สูงสุด ได้ก็ต่อเมื่อ มองเห็นตัวเองเนี่ยด้อยกว่าคนอื่น แต่ถ้ายังมองว่าเหนือกว่าคนโน้นก็เหนือเหนือลามปามเหนือกว่าอุลามะไปอีก อุลามะก็คนกู้ก็คน อย่างนี้อย่าคาดหวังความยำเกรงใดๆจากคนเหล่านั้นเพราะฉะนั้นขอฝาก ไม่ฝากผมเตือนตัวผมเองเตือนท่านทั้งหลาย ว่าให้สังเกตคน ถ้าว่ายังตะกับบดยังโอหังยังอวดดียังอวดเก่งอวด ความดีนะโอ้ข้านี่แหละบริสุทธิ์ใจข้านี่แหละเป็นคนแรกทำนั่นทำนี่ทำโน่นข้านี่ทำมาเยอะทำอิบาดัตคนพวกนี้หนึ่งโง่สอง สองนั่นคือคนโง่พูดจะมาตีราคาค่างวดว่าได้มากี่ใบนะแสดงว่าเรื่องศาสนายังโง่อยู่ หรือไม่ก็รู้แต่ว่าเป็นคนประเภทไม่สะอาดเป็นคนมุตะกับบรเป็นคนยะโสเพราะนั้นทั้งคู่ไม่สมควรจะไปรับความรู้จากคนเหล่านี้ถ้าคนนั้นเป็นครูก็ขอฝากไว้ถ้าเป็นคนธรรมดาพี่น้องมีโอกาสเตือนเตือนมีโอกาสสอนสอนเพราะยิ่งถ้าไปอวดมากเท่าไหร่อัลลอฮ์ก็สอบมากเท่านั้นและถ้าอัลลอฮ์สอบมากเท่าไหร่โอกาสสอบตกก็เยอะเท่านั้นอะกูลุกอลีฮาซาอัสตัฆฟิรุลลอฮ์ลีวะละกุมวะลิซาอิลิลมุสลิมีนมินกุลิซัมฟัสตัฆฟิรูอินนะฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม